สวัสดีวันอาทิตย์สีแดงนะคะ เราจะพามาดูมะเขือสีแดงกันค่ะ ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะว่ามาจากประเทศอะไร แต่สีแดงสวยมากค่ะ ดกนะคะ ผลอ่อนสีเขียว ลองเก็บไปต้มจิ้มน้ำพริกดูแล้วค่ะ ก็กินได้นะคะ เหมือนมะเขือทั่วไปเพียงแต่ไม่หวานเท่าของไทยค่ะ มีเยอะเลยค่ะตอนนี้ กำลังออกลูกใหม่ๆแล้วก็ นี่ค่ะสวยค่ะ ตามหามาพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็ได้มาปลูกสมใจ นี่ถ่ายย้อนแสงนะคะ อาจจะไม่ค่อยชัดบางมุมอะค่ะ นะคะสวยมาก ผลอ่อนกินได้ ผลแก่ก็ที่เป็นสีแดงก็น่าจะมาใส่อาหาร เพื่อตกแต่งให้อาหารสวยงามได้อีกนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ